นี่ก็จะเป็นรถเกรดนะครับ เทียบกับแคทก็หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ ของเราก็รุ่นสองสองศูนย์ห้านะครับ ตัวนี้ใบมีดสิบสี่ฟุตนะครับ เครื่องยนต์ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบแรงม้านะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นสินค้าที่ ขายดีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ขายไป หลายคันแล้วครับ ตอนนี้ นี่ก็ ทดลองทำงาน ในศูนย์ให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็น ripper หลังนะครับ ใบมีดสิบสี่ฟุต ตัวนี้นะครับ ก็ control อะไรนี่ก็ขับแคทได้ก็ขับของเราได้เลยครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ตัวนี้จะเป็น อ่ารถ ที่อยู่ในในศูนย์ของเราไว้เช่า แต่ว่ารถใหม่ของเราก็มีนะครับ ตัวนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นอยู่นะครับ ดาวเลือกได้นะครับ ก็ผ่อน สิบสองงวด สามสิบหกงวด สี่สิบแปดงวด ได้เลยครับผม แล้วแต่ลูกค้าสะดวก